ครับวันนี้พวกเรา We Group ครับก็มาที่บ้านศิริวัฒนธรรมอำเภอดำเนินสะดวกนะครับจังหวัดราชบุรี ก็วันนี้เอง We Group ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มามอบเงินนะครับแล้วก็ของจำเป็นนะครับในการดูแลคนสูงอายุ
เราก็ได้นำสิ่งของอาหารเครื่องใช้ต่างๆนะคะ มาเยี่ยมเยียนคุณตาคุณยายที่บ้านศิริวัฒนธรรมแห่งนี้นะคะ มาปันความสุขให้กับคุณตาคุณยายนะคะ
เห็นความสำคัญของคน ผู้สูงอายุนั่นแหละ ในอนาคตเราก็จะเป็นผู้สูงอายุในอนาคต เราก็เลยดีใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้
วันนี้ก็นำสิ่งของเครื่องใช้อาหารนะคะแพมเพิร์สแล้วก็เงินค่ะ มา มอบให้
เราอยากมา แล้วก็อยากร่วมมือให้ความร่วมมือนะคะ แล้วก็มาในครั้งนี้ด้วยนะคะ
โอกาสได้มาร่วมงาน แล้วก็รวบรวมปัจจัยจากเพื่อนๆจากอะไรมาซื้อสิ่งของ แล้วก็เงินมาร่วมบริจาคทำบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ
นี้โครงการดีๆกับ We Group เนี่ยเราก็ เตรียมตัวกันมาออกมาจากบ้านแต่เช้า ถ้าใครมีโอกาสก็อยากเชิญชวนมานะคะ เพราะว่าเป็นโครงการดีๆอะค่ะ ที่ตั้งใจทำเพื่อคุณตาคุณยายนะคะค่ะ
ครับปัจจุบันนะครับประเทศไทยเราเนี่ยก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับ เรามีผู้สูงอายุเนี่ยทั้งหมดทั้งประเทศไทยเราเนี่ยถึงทั้งหมด 12 ล้านคนด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะครับในปี 2576 นะครับก็จะมีผู้สูงอายุเนี่ยทั้งสิ้นรวมแล้วประมาณ 30% นะครับดังนั้นเนี่ยการวางแผนการเกษียณอายุนะครับเป็นเรื่องจำเป็นมากนะครับผู้ที่จะดูแลเราได้ดีที่สุดก็คือตัวเราเองนะครับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจที่จะให้พวกเราชาว We Group นะครับที่เป็นตัวแทนมืออาชีพ และมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการวางแผนการเกษียณนะครับก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะครับ พวกเรายินดีอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณครับ